ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับ TNP คะ
อ๋อเพราะว่าดูในเว็บอะครับมาที่นี่ดูว่าที่นี่มีรถที่มีคุณภาพที่ดีสำหรับรถมือสอง นะแล้วก็ดูจาก ประวัติต่างๆในเว็บคือหาข้อมูลมาอยู่ ก็เขาเห็นในเว็บเขาก็บอกว่าที่นี่ มีคุณภาพดีแล้วก็ ดูแลดีครับ
แล้วรู้สึกประทับใจกับ TNP ยังไงบ้างคะ
ต้องประทับใจในการดูแลของทั้งฝ่ายขายครับแล้วก็ทั้งการดูแลรถแล้วก็ดูแล คนซื้อด้วยครับ ช่วยเหลือทุกอย่างครับเอ่อเวลามีปัญหาอะไรก็คุยได้สะดวกครับ